จ้าพี่น้องบัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดแผ่นเกี๊ยวได้เลยจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์พี่น้อง เอาแก้วหุงข้าวเฮานี่ตวงเลยง่ายๆร่อนแป้งนำพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดจักสองแก้ว เฮ็ดสองแก้วก็ได้กินสองคนอยู่พี่น้อง ทั้งโต๊ะนี่ล่ะโต๊ะอาหารเฮานี่ล่ะ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เฮ็ดแป้งเป็นรูพี่น้อง ทำแป้งเป็นรู เฮาใส่เกลือหน่อยนึงหยิบมือนึงพี่น้องครึ่งช้อนชาหน่อยๆนี่พี่น้อง <coughs> น้ำอุ่นพี่น้อง ตวงใส่แก้วเลยประมาณครึ่งแก้วน้ำอุ่น เอามือจุ่มพอจุ่มลงได้นี่พี่น้องบ่ต้องฮ้อนแฮงเด้อ เอาพอว่ามือสู้ได้นี่พี่น้อง <coughs> ค่อยๆเทลงพี่น้อง ใส่หน่อยนึงก่อน อย่าฟ้าวใส่เทื่อเดียวเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆ ค่อยๆลงทีละหน่อย อย่าเอาฮ้อนจัดเด้อพี่น้องเดี๋ยวแป้งมันจะสุกแป้งมันจะตาย <coughs> ป้าสิสรุปให้ฟังเนาะพี่น้อง อันแป้งอเนกประสงค์สองแก้วพี่น้องสองแก้ว น้ำเลยครึ่งมาหน่อยนึงพี่น้อง บ่แม่นน้ำครึ่งแก้วเนาะเลยขึ้นมาหน่อยเดียว ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เกลือหยิบมือนึง ครึ่งช้อนชาหน่อยๆ เพื่อ เฮ็ดให้แป้งมันแซ่บนัวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคลึงไป นวดแป้งไปอีก ประมาณ10นาทีก็พอพี่น้อง จ้าพี่น้องหลังจากเฮานวดแป้งได้ประมาณ10นาทีแล้วแป้งเฮาเนียนดีแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาพักแป้งพี่น้อง หาแนวมาคลุมไว้ หาแนวมาครอบไว้ อีกครึ่งชั่วโมงเฮาจังมาเฮ็ดแผ่นแป้งพี่น้องเด้อเฮาจังมาเบิ่งกันพี่น้องอีกครึ่งชั่วโมงเนาะ พี่น้องหลังจากเฮาพักแป้งครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะเฮามาขึ้นแผ่นเลยพี่น้องบัดนี้เฮามาเฮ็ดอันแผ่นเกี๊ยวขึ้นแผ่นเลยพี่น้อง เอาแป้งมาโรยๆก่อนพี่น้อง แป้งโรยบ่ให้ติดแป้งของเฮาก็นุ่มดีแล้วพี่น้อง เฮาพักไว้นี่แป้งมันก็จะนุ่มดี เฮาบ่ต้องเฮ็ดอัน ทีละแผ่นนะพี่น้องเฮ็ด เป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็เอาอัน หาแนวมาพิมพ์หาพิมพ์มากดออกได้ไหมพี่น้องเฮาบ่ต้องเฮ็ดทีละแผ่นทีละแผ่นมันช้าป้าสิหาวิธีเร็วๆให้เด้อ คลึงแป้งออกพี่น้องรีดแป้งออก ให้มันบางที่สุดพี่น้อง รีดออกคลึงออก จ้าพี่น้องหลังจากเฮาคลึงแป้งได้บางแล้วได้ที่แล้วพี่น้อง เอาแป้งห้วยห้วยห้วยโรยหน้าแป้งนวลโรยหน้าพี่น้องโรยโรยโรย บัดนี้อันหาแนวอัน มากดออกพี่น้องป้าเอาฝากระปุกพี่น้อง กำลังพอดีเลยนี่ กดออกหมุนออก วิธีนี้เร็วสุดพี่น้อง เอาทาบลงไปพี่น้องแล้วก็ หมุนหมุนหมุน หมุนให้มันขาดออกจากกันพี่น้องกดไปทาบไป นี่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮามาดึงแผ่นแป้งออกเลยพี่น้อง ดึงอันส่วนที่ขาดขาดดึงออก แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเฮาก็มาเฮ็ดเป็นแผ่นอีกพี่น้องบ่ต้องทิ้ง เฮาเอามาคลึงแล้วเฮาก็มา เอาพิมพ์กดออกอีกพี่น้อง วิธีนี้จะรวดเร็วพี่น้อง เฮาก็ได้แผ่น นั่นเกี่ยวเฮาแล้วพี่น้อง วันนี้เฮาก็เอา แป้งมาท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 าดึงดึงออกจักหน่อย วางไว้วางเรียงไว้ <coughs> มาทานวลนวลนวล เรียงกันไว้พี่น้อง จ้าพี่น้องบัดนี้แผ่นแป้งที่เหลือเนาะเฮาก็เอามาคลึงใหม่พี่น้อง เอามาคลึงใหม่ ขึ้นรูปใหม่อีก แล้วก็ดึงออกคือเก่าพี่น้อง แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องคลึงแล้วก็เฮ็ดเหมือนเดิมนี่แหละพี่น้อง จนว่าเบิด เอานวลไว้พี่น้องแล้วก็ ซ้อนกันไว้คันเฮาบ่นวลมันจะติดกันเด้อพี่น้องเด้อต้องนวลแป้ง